อุ้ยนี่นี่ใครนะ
จริงจัง
ชินจังกินอะไรอ่ะ
ดีเจ้าแค่ปิ
หึ ชอปี้ป่ะ ชินจัง อ๋อ พี่ฝากหน่อยได้ไหมเดี๋ยวพี่มาได้ไหม
จ้าจ้า
อ่ะใครถือ อ่ะเดี๋ยวพี่มานะ
โอเค เอาพี่เหมือนหน้าตัวนี้ เย้ สวัสดีค่ะพบกับเจ้าเบลล่าบาร์บี้คิดชาแนลในรายการอูหูหนูรีวิว
เย้ โอ้โหเก่งมากเลยโอเค วันนี้นึกขึ้นได้ว่าพี่เนี่ยมีของเล่นอยู่ก็เลยอยากให้น้องบาร์บี้กับเบลล่าเนี่ยมาเล่นกัน
สี่
พร้อมไหมคะ
ทำแล้ว
อันนี้คือเครื่อง ชินจังฟองสบู่อันนี้คือที่ยิงฟองสบู่แล้วก็นี่คือเขาเรียกว่า
เพื่อน ทับบู
ชาบูใช่ไหมอ่าเล่นง่ายๆเลยอันนี้เดี๋ยวถ้าเกิดสมมติพี่ใส่ไปเนี่ยฟองมันจะขึ้นเต็มเลยอ่าพอขึ้นเสร็จแล้วเนี่ยเบลล่ากับบาร์บี้เนี่ย ตีฟองได้ไหมวิ่งตีฟองได้ไหม
ได้ ได้
โอเคไหมโอเคนะพร้อมยัง
ได้ โอเค
อ่าใส่นะ
เห็นไหม
อ่าใส่เสร็จแล้วเราก็เปิดเครื่อง โอ้ย
หือ
โอ้ย เร็ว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  โอ้ย โอเคหนุกไหมหนุกไหมหนุกไหม หนุกนะ เดี๋ยวพี่เนี่ยจะไปเล่นนู้นดีกว่าไหมโอเคไหมแล้วก็วิ่งแจกฟองกันดีกว่าตรงนี้ลมแรงมากเลยอ่ะ
ใช่
โอเคไหม
ใช่
พร้อมแล้วไปเลยเร็วไปเร็วเล่นกันดีกว่าแล้ว นี่นะวันนี้เราก็เล่นกันไปแล้วโหหนุกไหมคะ
สนุกมาก
สนุกไหมสนุกเนาะแล้วเดี๋ยววันหน้าเนี่ยเดี๋ยวเบลล่ากับบาร์บี้จะมีอะไรมาให้รีวิวอีกเนี่ยก็ต้องติดตามด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไปตามด้วยกับ
ชอบเบลล่าบาร์บี้คิดชาแนล
ในรายการอะไรคะ
อูหูหนูรีวิว
อ้าวหูหนูรีวิวนะเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้เราสามคนไปเล่นต่อดีกว่าเร็ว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 ไหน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  ไหนมาแล้ว ไหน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 อยู่ไหนแล้ว โอ้ยเยอะไปหมดเลย อู้